อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cabal Mobile นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการลงดันน้ำแข็งนะครับ ดี เอ็กซ์ น้ำแข็ง Awake นะครับผมต้องบอกก่อนว่า Awake นะ ดังนั้นนะครับมันมีวิธีการลงแบบไหนนะครับหลายๆคนบอกว่าชุดเช่าจะผ่านไหมพี่มันจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับมันจะไปได้ไหมสำหรับดันนี้เขาบอกว่าต้องใช้ damage สูงมากนะครับไม่งั้นตีบอสแรกเนี่ยไม่ทันนะครับหินมันเลยแพงครับผมในการที่เราจะลงดัน ดี เอ็กซ์ น้ำแข็งนะครับผมราคาหินอยู่ที่ประมาณ หก เอ็ม นะครับถึง สิบ เอ็ม เลยนะครับผมซึ่งผมก็ขายไปตอนที่ประมาณ เก้า เอ็ม นะครับแล้วก็ แปด เอ็ม นะครับดังนั้นเนี่ยแต่ละเวลาไม่เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าคนใช้ต้องการใช้เมื่อไหร่นะครับเขาก็จะซื้อเมื่อนั้นนะครับดังนั้นใจเย็นนะครับรอขายไปโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงเราก็ฝากเลยแล้วกัน ถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีนะครับผมไม่มีซ่อม ถ้าจะเติม gem เกม Cabal นะครับต้องที่นี่เลยครับผม RICHMAN SHOP นะครับเติมถูกเติมไวนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ทาง RICHMAN SHOP ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมยังไงกดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มาเท้าความนิดนึงนะครับเจ้าดันตัวนี้นะครับเป็น ดี เอ็กซ์ Awake ต้องบอกก่อนนะครับสามารถซื้อใบ dungeon ได้ที่เมืองไอซ์นะครับ แล้วก็ เอ็น พี ซี อยู่ตัวเดียวกันเลยนะครับกับ เอ่อ เอ็น พี ซี ที่ขายใบวัว Copy พวกนี้นะครับพวก Map Part Copy วัว Copy นะครับเราสามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ตัวนั้นนะครับแต่ผมจะมีให้ดูนะครับผมว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็บอสตัวแรกเขาบอกว่ามันไม่ไหวนะครับมันโอ้โหมันเด้งเลือดแบบโหดมากนะครับเราต้องรับมือกับมันยังไงนะครับผมแล้วบอสตัวสองตัวสามก็โหดไม่แพ้กันบอกเลยว่าแรงนะครับผมดังนั้นหินที่นี่มันเลยแพงนะครับผมมันจะมันจะชื่อว่าอะไรนะ Ice Stone นะครับโอเคเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับดูของจริงกันดีกว่าไปครับ อันนี้นะครับอ่า เอ็น พี ซี ก็อยู่ตรงนั้นนะครับที่ซื้อที่เดียวกันเลยครับ ไปครับ อ๋อรัน ดี เอ็กซ์ นะครับอย่างที่บอกต้องออกปาร์ตี้ก่อนนะ รับ buff มาให้เรียบร้อยนะครับรอบนี้ผมจะ ลงแบบไม่ได้กดยา จี เอ็ม ไม่ได้กดยา buff นะครับดังนั้นเนี่ยเราใช้แค่ buff ทั่วไปนะครับพวกวิกับนูนะครับผม ก่อนที่เราจะตีมันนะครับผมแนะนำว่าให้เรา boost damage ให้เต็มที่ก่อนนะครับผมเรียกหยวน นะครับแล้วก็เรียก ทหารรับจ้างเราเนี่ยนะครับมีสองตัวก็เรียกออกมาให้ครบสองตัวครับให้มันเพิ่ม damage นะครับแล้วเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมครับลองดูนะ นะครับช็อตที่เลือดมันจะเด้งขึ้นมาเนี่ยนะครับคือช็อตที่เราตีมันมิดนะครับแต่ผมเลยบอกเลยว่า war ผมเนี่ยมันตีมิดน้อยมากนะครับมามันน้อยครับเพราะว่าผมลงเกี่ยวกับพวกความแม่นเนี่ยเยอะนะครับผม ดังนั้นมันก็เลยไหวนะครับ แล้วมันก็ง่ายด้วยนะครับผม หินอย่างที่ผมบอกนะ เออ เจ็ดถึงสิบ เอ็ม อะนะครับ ราคาเลือกขายเอา เห็นป่ะ แค่นี้เองก็จบแล้วครับ บอสตัวแรกนะครับ ตอนแรกที่ผมลงมาเนี่ยผมกดเต็มเลยนะ พวกยา จี โอ ยา จี เอ็ม นะครับ โอเคนะครับ ต่อมาครับ เราก็เข้ามาตรงนี้นะครับ มอนตรงนี้ตีแรงนะครับผมต้องระวังให้ดีนะครับ บอกเลยว่าตีแรงนะครับ ตีแรงเลยแหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่เปอร์ดูดเปอร์เซ็นต์เลือดเนี่ยน้อยๆ กับเปอร์ฮิตน้อยๆ ต้องระวังให้ดีนะครับ มอนยิงแรงมากนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยบอสตัวที่สองเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างโหดเหี้ยมนะครับ บางคนผ่านตัวที่หนึ่งมาได้แล้วทดสอบ damage มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่าเรา damage ถึง แต่พอมาเจอตัวที่สองตายครับบอสตัวที่สองนี่ยิงแรงนะครับผมมันเหมือนกับตัวที่สองเนี่ยเป็นตัวทดสอบความอึดอะนะครับ ทดสอบเกาะเราอะนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะถอยมายืนนะครับ แล้วก็รอรีแบทนะครับ รอรีแบทแล้วก็รี skill นะครับ ดังนั้นอย่าพึ่งรีบนะครับ ผมบอกแล้วนะครับ พยายามใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบมากมายนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ติ๊กปั๊มเลือดดีๆนะครับ อย่างผมเนี่ยบางทีผมก็ลืมปรับนะครับ บางทีสับตัวไปตัวมานะครับผม โอเค ยืนนะครับ ใจนิ่งๆครับ ใจร่มๆไว้นะครับ โอเค พอแบทเราได้ปุ๊บนะครับ skill ทุกอย่างเรามานะครับ เราก็เตรียมเข้าไปสู้ครับ ไป แปลงร่างครับผม ปังแม่งยิงตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับ ต้อนรับนะครับ เนี่ยแรงนะครับผม ผมโดนดอกพันสี่อ่ะนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่ายิงทะลุ buff หมีนะครับผม เออ buff หมีผมเอาไม่อยู่นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมไม่สามารถเปิดหน้าแดงได้เต็มเวลานะ พอเลือดเนี่ยประมาณครึ่งหลอดต้องปิดแล้วนะครับผม เพราะว่าเลือดรีไม่ทันนะครับ เพราะว่ายิงแรงจริงครับผม เนี่ยนะครับ เรานั่งดูเลือดเราไว้สักครึ่งหนึ่งปิดเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลยเถิดนะครับ เพราะว่ามันมีตอนที่มันใช้ skill แรงๆด้วยนะครับผม ทีนี้เราก็ยิงไปเรื่อยครับ เนี่ยคิดดูดิขนาดผมใช้ buff หมี buff แมวนะ เลือดยังแบบว่ากระอักอะ่ะ แล้วพอผมเปิดหน้าแดงไง พอเปิดหน้าแดงปุ๊บเนี่ย มันตัวเราบางลงเยอะครับ มันเลยรีเลือดไม่ทันนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆเคาะไปเรื่อยครับอ่าเปิดสองแบทไปเลยครับผม เพื่อเร่ง damage อีกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราแบตหมดอะนะครับ ผมบอกเลยว่ากระอักเลือดนะ กระอักเลือดเลย บอกตรงว่ากระอักเลือด เพราะว่ามันแรงนะครับ แรงแรงเลยอะนะครับ แล้วของเราขี้เกียจด้วยนะครับผม เออถ้าเราแบบว่าของอลังการงานสร้างเหมือนคนอื่นเขาเติมเป็นแสนๆนะครับผมก็ก็คงจะวิ่งผ่านแล้วก็วูบไปเลยครับบอสนะครับ ตีไปครับผมเรื่อยๆนะ ปึ๊บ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  เร็วเร็วรีบรีบตีเร็ว โอเคนะครับพอตีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ได้กล่องมาหนึ่งกล่องนะครับเก็บไปครับได้หินเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับตรงนี้เช่นกันครับพอเราคุย quest เสร็จปุ๊บตรงนี้เรามาเต้นตรงกลางครับเพราะว่าสิ่งที่เรากำลังจะเดินไปเจอคือบอสสุดท้ายครับเออซึ่งอย่างที่บอกดัน ดี เอ็กซ์ มันสั้นเนาะ แล้วก็อันนี้เช็ค buff ให้ดีเลยผมบอกเลยนะครับตัวนี้เก่งกว่าตัวเมื่อกี้นะครับเออเก่งกว่าตัวเมื่อกี้ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีแบบ burn mana ด้วยนะครับเหลือศูนย์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเรียน passive mana มาก็ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ นะครับ อืมโอเคเมื่อ skill ครบหมดแล้วนะครับเราก็แปลงร่างครับ ไปครับ คำรามไปเลยครับผม ไปเองโหมันซัดออกมาพันสี่อีกแล้วโอ้บอสแม่ง แต่ตัวเนี้ยนะครับแม่งใช้ skill ด้วยนะครับต้องระวังนะครับตัวนู้นเนี่ยยังยังไม่ค่อยมี loop ใช้ skill เท่าไหร่แต่ตัวนี้เนี่ยมีนะครับต้องระวังให้ดีนะครับเนี่ยดูดิแม่งไม่ไม่ไหวไม่ไหว นะครับผมต้องกด buff ปีกเลย แรงกว่าว่ะเอาจริงมันแรงกว่าตัวเมื่อกี้นะ ตีไปครับ สังเกตเลือดตัวเองดีๆนะ เนี่ยมาแล้วนะครับผมถ้าขึ้นอย่างนี้เนี่ยต้องระวังนะครับผมใช้ skill นะครับ skill มันนี่แบบว่าอลังการงานสร้างอ่ะเนี่ยดูดิวูบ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 เป่ง โอเค ถ้าเกิดว่ามันใช้ skill จังหวะให้เราเปิดหน้าแดงอยู่แล้วไม่มีหมีไม่มีแมวนะเรียบร้อยครับผมกองกับพื้นเลยนะครับผม ตีไปครับเรื่อยๆชิวๆครับตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมเปิดสองอแล้ว แล้วเดี๋ยวก็พอมันตายนะครับถ้าเกิดว่าหิน drop อะก็จะ drop เลยนะครับจะเข้าตัวตึ้ง นะครับหรือตกพื้นนี่แหละนะครับแต่แม่งเก็บเร็วจัดนะครับผมน่ะเรียบร้อยครับได้มาอีกหนึ่งเม็ดครับแล้วก็หินขาวนะครับผม โอเคนะครับก็เรียบร้อยนะครับเป็นการจบครับดัน ดี เอ็กซ์ Awake น้ำแข็ง นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมมีหลายคนบอกว่าไม่น่าจะลงได้นะครับก็ลองลงให้ดูแล้วครับส่วนดันหนอนเนี่ยนะครับดันหนอนไม่ได้มีอะไรยากครับเพียงอย่างเดียวเลยที่คุณต้องมีครับก็คือนะครับผมสิ่งที่ต้องมี คือเราต้องนะครับมีมอไซค์นะครับง่ายๆเลยครับใครมีพวก อาร์ ดับเบิลยู สาม นี่ยิ่งดีนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครมีบูก็ได้นะนะครับตีบวกเจ็ดบวกแปดนะครับผมเห็นในกิวก็ลงกันอยู่นะครับผม แต่ว่าถ้าใครขับพวกบูเนี่ยนะครับเวลาคุณชนขอบเนี่ยอาจจะมีให้คุณแก้ตัวได้แค่ทีสองทีนะครับส่วนตัวบอสก็ไม่ได้มีอะไรครับทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะก่อนที่บอสจะใช้ skill มันมีเตือนครับเนี่ยเตือนในช่องนี้นะครับข้อความเนี้ยนะครับเราก็ดูเอาครับทุกครั้งที่บอสจะใช้ skill เนี่ยนะครับมันจะมีการเตือนข้อความขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับพอคุณเห็นเนี่ยคุณก็ตีตามปกติเลยนะครับแต่ผมเนี่ยลองไปแล้วนะครับ dash ไม่ได้นะครับต้องมอไซค์จริงๆนะครับซึ่งผมขายแดกเกลี้ยงหมดแล้วนะครับยังไงก็ไม่รู้ได้ลงให้ดูหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเดี๋ยวรอดูแล้วกันเกิด อาร์ ดับเบิลยู สาม drop อีกคันนึงเดี๋ยวจะขับลงไปให้ดูนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรยากครับสู้กับหนอนนะครับง่ายๆนะครับแต่ว่านะครับอย่างที่บอกนะครับตอนต้นนะครับมันต้องมีมอไซค์แค่นั้นเอง คือผมลอง dash ดูแล้วนะครับมันติดแค่จังหวะเดียวก็คือตายเลยครับผมเออไม่ได้นะครับผมแล้วก็ตามนั้นนะครับผมยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวิธีการลงดัน ดี เอ็กซ์ น้ำแข็งนะครับก็ที่ใครๆหลายคนบอกเลยว่าติดดันนี้มากนะครับหินดันนี้ถึงแพงนะครับผมแล้วก็คนที่เขาเป็นมหาเทพแล้วเนี่ยของโหดๆเขาก็ไม่ค่อยลงกันนะครับเออเพราะเขาก็ไปทำอย่างอื่นกันนะครับผมโอเคนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ